Picture Book Decode หรือรายการ Picture Book Decode คือรายการพอดแคสต์ที่จะนำเอานิทานภาพมาถอดรหัสให้เข้าใจวิธีการอ่าน หรือ Literacy ที่มากกว่าการอ่านออกเขียนได้ แต่ทำให้อ่านโลกได้ โดยสำนักพิมพ์สานอักษรและ mappa สวัสดีค่ะ รายการ Picture Book Decode ถอดรหัสนิทานภาพนะคะสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ชวนถอดรหัสสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนิทานภาพก็นิทานเด็กนะคะ รายการนี้ก็จะพบกับแม่บีค่ะ มิราเวฬุภาคนะคะ CEO และ Founder ของ mappa ค่ะ
แล้วก็เกื้อนะคะ เกื้อกมลนิยม บรรณาธิการสำนักพิมพ์สานอักษรค่ะ
วันนี้ EP ที่ 14 แล้วนะคะ เราจะมาชวนใช้หนังสือค่ะ เพื่อจินตนาการในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ย โอ๊ย อยากจะบอกว่า แม่บีชอบ หนังสือที่ยกมาหลายเล่มมากๆนะคะ จาก EP นี้
อืม
ทำไมเราถึงใช้จินตนาการแก้ปัญหา หนังสือมันทำหนังสือนิทานมันทำฟังก์ชันนั้น
ใช่
ด้วยถูกไหม
ถูกค่ะ ต้องยกโค้ดไอน์สไตน์สุดฮิต
อ่ะค่ะ
จำไม่ได้ exactly <laughs> แต่ว่ามันจะมีความหมายว่าถ้าคุณยังใช้ความคิดแบบเดิมอ่ะ มันจะไม่สามารถแก้ปัญหาใหม่ได้ ใช่ไหม เคยได้ยินไหมคะโค้ดนี้ใช่ไหมคะ
เคยได้ยินค่ะจริงๆมันเป็นคือพูดประมาณว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ใช้วิธีคิดแบบเดิมในการแบบ
ที่จะใช้วิธีคิดเดิม แก้ปัญหาเดิมๆ
แก้ปัญหา ใช้สร้างสิ่งใหม่โดยใช้วิธีคิดแบบเดิม
ใช่ใช่ อันเนี้ยมันคือ มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์อ่ะ มันต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแหละ เพราะทุกอย่างทำไปสักพักมีปัญหาแน่นอน ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม แล้ว สิ่งที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้คือจินตนาการ พี่ไอน์สไตน์ ลุงไอน์สไตน์แกก็บอกเหมือนกันใช่ไหมคะว่าจินตนาการสำคัญกว่าความคิด นี่แหละว่าทำไมความสำคัญของจินตนาการต้องมา เพราะว่ามันต้องออกไปนอกกรอบชุดความคิดเดิม นี่ก็คือหนังสือนิทานเนี่ยเยอะมาก หนังสือ นิทานภาพใดๆเนี่ย หรือวรรณกรรมเนี่ยมันจะใช้เรื่องพวกนี้เยอะมากนะ ก็ที่ยกมาเป็น ตัวอย่าง อย่างวันนี้จะเป็นเรื่องที่งงๆหน่อย คือส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เรามักงง
เรามักงงหมายถึงพ่อแม่มักงงผู้ใหญ่มักงง
มักงง พ่อแม่ผู้ใหญ่มักงง เด็กไม่งง
ยังไงคะยังไง
เพราะว่ามันด้วยความที่อย่างนี้แหละ มันนอกกรอบ แล้วมันก็มีเขาเรียกอะไรอะ หนังสือนิทานภาพ หนังสือภาพเนี่ย เขาจะบรรยายไม่เยอะเนาะ แล้วก็ไม่ได้แบบบอกหมดทุกอย่าง มันจะอยู่ในภาพ เรื่องมันจะอยู่ในภาพ เพราะมันต้องอ่านภาพด้วย แต่เราเนี่ยมักจะงง เพราะว่าตัวหนังสือมันไม่บอกอะไรเลยค่ะคุณแม่
อ่ะ เนี่ยค่ะจะขอถามนิดนึงว่าต่างยังไงว่าบอกไปเลยได้ไหมว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันคือวิธีแบบนี้เราทำหนังสือออกมาบอกเด็กแบบนั้นได้ไหมถ้าเจอสถานการณ์ที่หนึ่งให้แก้ปัญหาด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้มันคือเป็นการความคิดรวบยอดเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น มันฟังแล้วมันจะนามธรรมมากวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นนามธรรมแต่ว่าถ้าเรื่องในหนังสืออ่ะมันดำเนินให้เห็นการใช้วิธีนั้นจริงๆการ implement น่ะการลงมือแก้
อืม
มันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าบอกความคิดสำเร็จรูป
อืม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต่างที่เราว่าต่างก็คือว่าหนังสือบางเล่มนะแล้วเราคิดว่าในโดยเฉพาะในอันที่ยกมาวันเนี้ย
อืม
มันค่อนข้างเปิดว่าจริงๆหนึ่งปัญหามันมีหลายวิธีแก้ได้
อืมใช่
มันไม่ได้ต้องมีแบบ A มันไม่ได้ A เท่ากับ B เสมอไปแล้วมันก็สร้างสรรค์วิธีการแก้ปัญหาขึ้นมาได้งี้เนาะ
อืม อืม อืมใช่ใช่แล้วก็โลกก็เป็นแบบนั้นเนาะโลกก็หลากหลายเหลือเกิน <laughs> ช่วยหยุดหลากหลายที่ฉันเหนื่อยอย่างงี้
อืม มาหนัง ใช่ เออ <chuckles> มาค่ะ <laughs> มาค่ะเราหยุดหลากหลายก่อนนะคะ
อ่ะ ได้ค่ะ
<chuckles> มาที่
เอาตัวอย่างเลยไหมหรือยังไง
ตัวอย่างหน่อย
ได้เอาเล่มเต่าสองตัวกับหมวกหนึ่งใบก่อนไหม
ใครเขียนนะเล่มนี้
คุณจอห์นคลาเซน
เป็นคนโปรดของเรา
นะคะ อีกแล้วนะคะคุณจอห์นคลาเซนนี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีปัญญา
เขาเป็นแต่เดี๋ยวเราพูด EP ถัดไปดีกว่าของคุณจอห์นคลาเซนเดี๋ยวค่อยไปเล่าเรื่องเขาให้ฟัง
เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดใช่ใช่ใช่ ทีนี้เรื่องเต่าสองตัวกับหมวกหนึ่งใบนี่ของสำนักพิมพ์อมรินทร์เอามาแปลนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเต่าสองตัวเนี่ยไปเดินไปเจอหมวกหนึ่งใบพอดีแล้วก็ผลัดกันใส่แล้วก็แบบเอ้ยสวยจังสวยจังอยากคือมีความอยากได้อะแต่ไปเจอด้วยกันใช่ไหมแต่มันมีหมวกแค่ใบเดียว เพราะนั้นมันเลยตัดสินใจว่าจะไม่เอาไม่มีใครเอาเพราะว่าถ้าแบบฉันได้แต่เธอไม่ได้ก็จะแบบ ไม่รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็จะพอไปสักครึ่งเรื่องก็จะเป็นช่วงที่เต่าได้เดินผ่านหมวกไปแล้วแล้วก็จะไปนอนกันแล้วเพราะว่าเป็นพระอาทิตย์ตกแล้วจะเป็นเวลากลางคืนก็จะไปพักผ่อนนอนหลับทีเนี้ยมันก็มีไอ้เต่าตัวนึงที่แบบ หรือว่า
ตาไม่หลับ
หรือตาไม่หลับแล้วก็หรือว่าฉันจะไปเอาหมวกใบนั้นแล้วก็เดินหนีไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้หมวกประมาณนี้ทีนี้ ไอ้เจ้าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็ถามว่าเธอนอนหลับหรือยังเธอนอนหลับหรือยังอย่างเงี้ยอีกตัวนึงก็บอกว่า ฉันหลับแล้วล่ะแต่จริงๆอ่ะก็คือกำลังจะเดินไปที่หมวกเสร็จแล้วมันก็ถามไอ้ตัวที่เดินไปที่หมวกก็ถามกลับว่าแล้วเธอล่ะนอนหรือยังไอ้ตัวนั้นก็บอกว่าฉันน่ะหลับแล้วนะแล้วฉันกำลังฝันอยู่ด้วยฉันน่ะฝันเห็นเราสองคน ใส่หมวกสวยมากเลยมีหมวกกันคนละใบในความฝันแล้วเราทั้งสองคนก็มีความสุขมากๆอ่ะพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บ อีกตัวหนึ่งก็เลย กลับใจเขาเรียกว่ากลับใจเนาะมาแบบอ่ะกลับมานอนข้างๆแล้วไม่ได้ไปเอาตัวหมวกนั้น งงไหมล่ะ
งง
งง <laughs>
พ่อแม่จะเป็นไงคะอ่านเรื่องนี้แล้วแบบ what
ไอ้
เอ
แล้วจะตกลงยังไงตกลงจะบอกอะไรอ่ะ
อ ใช่ขี้ใครยังไงนะแล้วยังไง
อย่างเงี้ย ใช่ใช่อ่ะ
อืมเรื่องนี้แมสเสจคืออะไร
ใช่ใช่ทีเนี้ยหนังสือของจอห์นคลาสเซนจะเป็นแบบนี้แหละมันจะปลายเปิดมากมากกว้างมาก จน คนที่ไม่ชินน่ะมันจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ว่าถ้าเราพิจารณากันดีๆเนาะในหนังสือต้อง เด็กๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะอ่านให้ฟังทีไรก็แบบ รู้สึกเด็กเข้าใจเลยอ่ะเด็กเข้าใจของการแบบว่า ไม่ เขาเรียกอะไรอะเอาชนะความอยากของตัวเองอะด้วยการคิดถึงคนอื่นอะ
อืม
คือแต่ว่าเด็กไม่ได้พูดประโยคนี้นะคะเพราะเด็กยังระบุไม่ได้นะคะ
ใช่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 
แต่เด็กเข้าใจไปโดยปริยายมันเป็นการแบบแสดงให้เห็นเนาะถ้าเราบอกเด็กว่าเราต้องเอาชนะใจตัวเองได้สิเราจะแบบว่าแบ่งปันต้องเอาชนะเพราะว่าเราจะได้แบ่งปันคนอื่นหรือว่าเสียสละหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็เรื่องเนี้ย จะมีเด็กคนนึงไปเล่าที่ไหนก็ตามจะมีคนนึงบอกว่าก็มันไม่ใช่หมวกของเจ้าสองคนนี้ตั้งแต่แรก
<laughs>
<laughs> จริง
เออ
ซึ่งประเด็นเนี้ยเราเองอ่ะเราก็ยังไม่เคยคิดนะ
เป็นเด็กเขาเป็นคน
ใช่เด็กเป็นคนพูดขึ้นมาซึ่งถูกต้องเลยอ่ะแบบ
พูดขึ้นมา
สุดท้ายแล้วเธอก็ทำได้แค่คิดอันนี้คือใช้จินตนาการจริงๆนะเป็น solution ที่ใช้จินตนาการล้วนๆ
อืม
เพื่อที่ให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นนะว่า ในอนาคตเราอาจจะไปมีหมวก2ใบกันได้คนละใบอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องเอาไอ้อันนี้ยังไม่ต้องเอาใบนี้
อืมซึ่งจริงๆอันเนี้ยแบบจินตนาการมันก็คือขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนเลยเนาะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้ fix ว่าแบบต้องแบบนี้
อืม
ทำแบบนี้แล้วจะแปลว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่าที่ดีถ้าเต่าอีกตัวนึงไม่ทำแปลว่าแอะแอะแอะไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ไม่
เออแต่มันเปิด
มีการตีตราดีไม่ดีไม่เคยจอห์น
เออ
คาร์เซนไม่ทำเรื่องนั้น
อืมแล้วเขาก็เปิดโอกาสให้คนแบบได้ เหมือน
สุดท้ายมันต้องถกเถียงกันนิดนึงตอนจบเรื่อง
เออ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 มันมีความแบบนี้อยู่
ประมาณนั้น ใช่แล้วก็เป็นนามธรรมที่ลึกซึ้งมากนะแต่เด็กเข้าใจเลยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่เด็กกลับมาอ่านเยอะมาก
อืม อืม
นะอันนี้เรื่องแรกที่ใช้จินตนาการแบบนี้
เออ นั่นแหละก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแฟนคลับจอห์นคลาเซนกันแม่บีมีทุกเล่มนะคะ
ค่ะค่ะ
<laughs> love มาก
แล้วก็เล่มถัดมาคือคล้ายๆกันคือใช้จินตนาการเหมือนกันแต่ใช้จินตนาการเพื่อทำให้ตัวเอง คลามลงปลอบประโลมตัวเองเนาะก็คือเรื่องดินแดนแห่งเจ้าตัวร้าย
อืม
คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะซื้อกันแล้วแหละรอบนี้ที่เอามาพิมพ์เพราะรอบก่อนคือเหลือเหลือเกิน <laughs> รอบนั้นคือเมื่อ10กว่าปีเกือบ20ปีที่แล้วเนาะเอามาพิมพ์แล้วก็เหลือมากมายเพราะว่างงอีกเหมือนกัน
ว่าบอกอะไร
ว่าอะไรกันคะก็คือเด็กเจ้าแม็กซ์เนาะแม็กซ์ถูกดุแล้วก็เสร็จแล้ว แม็กซ์ก็จินตนาการว่าตัวเองไปอยู่ในป่าแล้วกลายเป็นพระราชาของเหล่าตัวร้ายทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าทำผิดนั่นแหละแล้วตัวเองก็เป็นคนที่แม่ก็บอกว่าเธอเด็กนิสัยไม่ดีเด็กเป็นตัวร้ายเธอมันเจ้าวายร้ายอะไรเงี้ยก็เลยไปเป็นแบบ
ให้สุดเป็นให้สุดไปเลย
ให้สุดไปเลยใช่อันนี้ก็โกรธไงโกรธแม่ที่แบบว่าแล้วก็โกรธที่ตัวเองไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ก็คือต้องโกรธให้สุดแล้วก็ไม่ใช่โกรธให้สุดสิเหมือนกับอยู่กับความโกรธจนมันค่อยๆคลายลง อยู่กับความโกรธได้ทีเนี้ยเราจะอยู่กับความโกรธได้ยังไงถ้าเราไม่ใช้จินตนาการอะคิดออกไหมมันต้องอาศัยอันนี้มันก็เหมือนพวก
อืม อืม
role play เนาะที่เดี๋ยวนี้เขาใช้ role play ในการบำบัดเด็กๆใช่ไหมอันนี้ก็ใช่เลยคือแบบ มอริส เซนดักนี่คือรู้จิตรู้ใจเด็กมากนะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นคลาสสิก ตลอดกาลเด็กทั่วโลกก็ต้องการเรื่องนี้
เหมือนแบบคลอดลูกออกมาแล้วมันต้องมีเล่มนี้อะ <chuckles> คือมันเป็นหนังสือที่เหมือนแบบ
ใช่ นะ ดินแดนแห่งเจ้าตัวร้ายนะคะไปนะคะหนังสือสามัญประจำบ้านนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเจ้าแม็กก็เบื่อแล้วอ่ะเบื่อกับเกาะนั้นกับการเป็นคิงแล้วก็กลับมาแล้วก็
โอ๊ย <chuckles> เออ <chuckles>
กลับมาก็คือมีซุปอุ่นๆของแม่รออยู่ที่หน้าประตูก็คือยังไง
อืม
แบบแม่ก็รักอ่ะแต่มันก็คือต้องคนเรามันก็ต้องดุกันเนาะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีคอนฟ
อืม
lict มีอะไรที่มัน ต้องปรับตัวกันเวลาคนเราอยู่ด้วยกัน
อืม
เนี่ยก็ใช้จินตนาการเหมือนกันนะคะ
คลี่คลายหมายถึงว่า
คลี่คลาย
ช่วยคลี่คลายบรรเทาความอารมณ์ที่มันกำลังแบบ
ใช่ ถูกต้อง
โอ๊ย
ใช่ใช่ใช่
พุ่งปริ๊ดตอนนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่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 
อืม
ต่อมานานา คุณแม่บีมีอะไรจะถามไหมคะดิฉันก็เมาไปเรื่อยนะคะ
คุณนานาเนี่ยไม่มีเพราะว่าไม่ได้ซื้อเล่มนี้เพราะยังไม่ได้อ่านเล่มนี้
ต้องสื่อนะคะดี <laughs> ของสำนักพิมพ์สานอักษรนะคะ
<laughs> เอ้ยใกล้ตัวมากเลยนะคะนี้
ค่ะใช่ค่ะนานาเนี่ยก็จะเหวอมากเพราะว่าตัวประหลาดเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ภาษาจะน้อยๆเนาะ ว่าแบบ นานาอยู่ดีก็เดินทางไปไหนไม่รู้แหละเดินทางไกลเนาะแล้วมันเป็นการเดินทางที่ดูยากลำบากด้วยเป็นป่าเป็นเขาดูชันดูอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีหุบเหวมีน้ำตก
อืม
ใดๆแต่ว่า จินตนาการก็คือสนุกกับมันอะสนุกกับการเดินทางเป็นเหมือนการเล่นการอะไรไปแล้วหน้าที่คุณพ่อคุณแม่เหวอที่สุดเลยคือคุณยึกยือจิ๋ว มาถึงหน้าผา ตะโกนเรียกไม่ใช่ตะโกนเรียกกระซิบเรียกคุณยึกยือจิ๋วคุณยึกยือจิ๋วก็มา ตึ๊ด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  มาเป็นสะพานให้ นี่ คือหน้าเนี้ยเด็กทุกคนชอบมากประทับใจมากเพราะว่ามันนอกกรอบสุดๆมันเกินคาดแล้วก็ อ๋อมันต้องการสะพานไงแล้วคนคนนี้ก็มาเป็นสะพานให้แล้วก็คุณแม่ตอนแรกยังไม่เข้าใจนะจนเด็กพูดว่าอ๋อมันเป็นสะพานแม่ก็อ๋อเลยเข้าใจว่าเป็นสะพานเพราะว่าถ้า อ่านแต่ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแค่ว่าจะบอกแค่ว่าคุณยุกยูจิ๋วสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณยุกยูจิ๋วสวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีจ้าโกโก้ แม่ฝากขนมของโปรดของคุณยึกยือจิ๋วมาให้ครับขอบใจจ้ะขอบคุณค่ะคุณยึกยือจิ๋วสวัสดีขอบคุณกันไปมาแค่นั้น <laughs> ไม่ได้บอกว่ามาทำไม
อืม แต่ว่าภาพมันทำหน้าที่นั้น
แต่ภาพมันทำหน้าที่นั้นแล้วเด็กก็เป็นคนพูดเองว่าคุณยึกยือจิ๋วเป็นสะพาน แล้วตอนหน้าสุดท้ายเลยเนี่ยมันเรามีเหมือน end credit แถม มันจะทำให้เห็นว่าแม่ของนานา เคยช่วยคุณยึกยือจิ๋วไว้เมื่อตอนคุณยึกยือจิ๋วเด็กๆแล้วคุณแม่ก็ยังเป็นเด็กเหมือนกันก็เลยเป็นมิตรภาพที่ทำให้แบบการเดินทางที่มันดูแบบยาวนานและยากลำบากเนี่ยมันอบอุ่น
อืม
เนาะนี่ก็เป็นจินตนาการของนักวาดนักเขียนที่แบบนอกกรอบจริงๆแต่ในชีวิตจริงทำได้ไหมทำได้นะ
อืม อืม
มันคือการแบบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะแล้วสักวันหนึ่งมันเหมือนมันกลับมาตอบแทนเราได้เลยประมาณเนี้ย
อืม จริงๆก็อยากให้มาเห็นในห้องอัดตอนนี้นะคะว่าหนังสือเล่มเนี้ยก็เป็นชิ้นๆ
ค่ะ เป็นชิ้นๆค่ะ
<laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างจากนางพิมพ์ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
<laughs> เล่มต่อไปเราเล่าดีกว่าคุณหมอเดอโซโต้เพราะว่า
เล่มต่อไป ได้โตแล้วโตหน่อย
ตอนอันนี้ไม่รู้เพราะว่าอ่านจริงๆเลยอ่านเล่มนี้ให้ลูกฟังตั้งแต่ เล็กเลยแล้วก็มันเป็นแบบ
เด็กๆ
เราชอบมากตรงที่ว่า คือมันเป็นเรื่องของคุณหมอทำฟันนะเนาะคุณหมอเดอโซโต้เนี่ยเป็นคุณหมอ
ที่เป็นหนูตัวเล็ก
เป็นหนูตัวเล็กแล้วก็แบบมีความแบบ ทำอยู่กับภรรยา2คน อยู่ในแบบว่าร้านหมอฟันเล็กๆแล้ววันนึงอ่ะก็มีคุณหมาป่ามา
อืม
ซึ่งแบบปวดฟันแล้วก็มาขอความช่วยเหลือแต่ระหว่างขอความช่วยเหลือระหว่างปวดฟันเนี่ยนางก็แอบคิดด้วยไง
ว่าจะกินหนูยังไง
ว่าจะกินยังไงดีมารอบหน้าแต่ว่าแบบจะกินตอนนี้เลยก็ไม่ได้ต้องรอให้หายปวดฟันก่อน
อืม
ทีเนี้ยถามว่าหนูอ่ะ คุณหมออ่ะจะปฏิเสธคนไข้ได้ไหม
อืมไม่ได้เป็นจรรยาบรรณของแพทย์
จริงๆปฏิเสธได้นะ แต่เป็นจรรยาบรรณแพทย์เลยไม่ปฏิเสธ
ใช่ ใช่
แต่ว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่ามันความกลัวเนี้ยอันเนี้ยคือจุดของ
กลัว
point ทั้งหมดเลยความกลัวเนี้ยไม่ได้ทำให้เขาอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้
เป็นอุปสรรคเป็นอุปสรรคในการแบบว่าทำงานอืม
ไล่ขับไล่หมาป่าออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาอะแปลงความกลัวเนี้ยเป็นวิธีการว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องเนี้ยยังไง
อืมอืม
แล้วเขาก็หาวิธี
อืม
จนแบบครั้งถัดไปอะพอเหมือนต้องมา follow up เนี่ย
<chuckles> ครั้งเนี้ยกินได้แล้วกินหนูได้แล้วรักษาเสร็จแล้ว
ครั้งเนี้ยแบบ ตัวหมาป่าเองก็มาด้วยแผนเลย
เออ
ว่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะกิน
อืม
ระหว่างทำไปเนี่ยก็จินตนาการด้วยนะว่าโอ้ย จะอร่อยขนาดไหนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีการเคลิ้มเบาๆด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> น้ำลายหยด
คน ใช่คุณหมอก็แบบว่าใส่ ยาพิเศษเข้าไป
อา
ซึ่งเป็นกาวนี่เอง
ใช่
ซึ่งเป็นกาวที่แบบว่า ไปอีก2วันค่อยหลุดอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวจะหลุดใช่อ้าปากไม่ได้
ใช่แล้วก็จริงๆแบบว่าจะได้ฮีลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็รักษาเสร็จคุณหมอก็ปกติเพราะว่าพอหมาป่าเดินออกไปแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลให้เดินกลับมา
กลับเข้ามาอีกอืม
มันก็เหมือนแบบใช้
ใช่ ปัญญา
ปัญญาในการแก้ปัญหาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนด้อย
ใช่ ใช่
ไม่ได้ด้อยกว่า
หรือว่าจะถูกทำร้ายหรือถูกเอาเปรียบอืม
ใช่ดังนั้นมันเหมือนแบบต้องฆ่ามันก่อนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยมันแค่ชะลอชั่วครู่ให้เดินออกไป
อืม ช่วยเขาต่างหากช่วยเขาอีกต่างหาก
ใช่แถมช่วยเขาอีกต่างหากเนี่ยอันเนี้ยมันอาศัยความแบบ
เออ ใช่
มันต้องคิดได้อ่ะ
มันต้องคิดนอกกรอบมากๆ ใช่ แล้วก็มันต้องคล้ายๆกับว่ามันต้องยอมรับก่อนว่าแบบเราอะมีสิทธิ์โดนกินจริงๆ
ใช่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 
ไม่ใช่มาคาดหวังว่าเขาไม่กินเราหรอกเพราะว่าเราเป็นหมอเราช่วยรักษาเขาไม่ใช่ <laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่เชื่อไม่ได้เชื่อแบบนี้ด้วย วางแผนแล้วเตรียมตัว
ใช่ เตรียมตัวป้องกัน เออ
ซึ่งอันเนี้ย ตอนแรกเนี่ยไม่รู้เพิ่งรู้จัก
อืม
คุณเกื้อว่า มันเป็นหนังสือเด็กโตก็อ่านให้ลูกฟังตั้งแต่เด็กเล็ก
ใช่ แต่อ่านได้อ่านได้
ประเด็นก็คือว่ามันอ่านหลายรอบมากตอนลูกยังเล็ก <laughs> มันยาว
มันยาวใช่
<laughs> มันเป็นนิทานเรื่องยาวนะคะแต่ว่าเป็น
ใช่ใช่
นิทานที่สนุกและเด็กๆชอบมากนะคะเพราะว่า
ใช่
บางครั้งเขารู้สึกเขาเป็นหนูนั่นแหละ
ถูก
เพราะเขารู้สึกว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาก็แบบ
ตัวเล็ก
เขาไม่น่าจะ
ป้องกันตัวเองไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่น่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือใครได้แต่ว่าหมอเดอโซโต้เนี่ยช่วยเหลือได้
อืมอืม ใช่ อืม
แล้วก็ป้องกันตัวเองไม่ให้มีภยันตรายแล้วเขาจริงๆอ่ะหมอเดอโซโต้ไม่ได้ป้องกันตัวเองนะป้องกันภรรยาด้วย
อืม อืม
ซึ่งเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยหมอฟันอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ใช่
อันเนี้ยมันแบบเป็นอีกเล่มนึงเลยอ่ะที่แนะนำ
อืมใช่ อันนี้ก็คือจินตนาการเหมือนกัน คิดแก้ปัญหาที่นอกกรอบจริงๆ คือเรียนหมอมาแค่ไหนก็คิดไม่ได้นะ ต้องมีอีกชุดความคิดหนึ่ง <laughs> เป็น mindset ใช่
<laughs> จริงเป็น mindset เนาะเป็น mindset ที่มองว่าแบบ
ใช่
ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่มารุกรานอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เป็นสิ่งที่แบบแก้ไขแล้วก็เหมือนข้ามผ่านมันไปอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ นั่นแหละค่ะ
ก็เป็น4เล่มนะคะถ้าสนใจก็ ต้องติดต่อหลายสำนักพิมพ์เหมือนกันนะเนาะแต่ว่าก็ลองหาอ่านตามร้านหนังสือได้ทั้ง4เล่มน่าจะยังมี
ใช่ใช่
ขายอยู่ทั่วไปนะคะ
ค่ะเดอะสโตนน่าจะหมด
อ๋อ
แต่ว่า น่าจะมีพวกมือสองอะไรเงี้ยขายกันอยู่
จริงๆเป็นหนังสือที่ดีมากๆอยากจะแนะนำ
ใช่
ให้แบบว่า
ติดบ้านไว้ค่ะ
หามาติดบ้านใช่จริงๆของคนเขียนคนนี้ก็มีอีก
ค่ะ ใช่
แม่บีก็แอบซื้อมาอีก
ใช่แต่ ยังไม่แปล
2-3 เล่มใช่ยังไม่ได้แปล
อืมใช่
ค่ะโอเคสำหรับ EP นี้นะคะก็ได้นำเสนอจริงๆเราฟังหลายหนทางในการใช้จินตนาการแก้ปัญหาเหมือนกันเนาะ
ใช่
แล้วก็มันทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งจากนิทานเลยว่ามันไม่ได้เรื่องหนึ่งเรื่องมันไม่ได้มีวิธีการแก้ปัญหาวิธีเดียวซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆเพราะว่า
ไม่ใช่เดียวใช่ ใช่
คนจะชอบแบบคิดว่ามันมีวิธีเดียวแล้วถ้าพลาดจากวิธีนี้แล้วอะ
ก็ล้มเหลว
ปัญหาจะไม่ได้ถูกแก้ใช่หรือว่าล้มเหลวอะไรเงี้ย
เออ อืม
ดังนั้นจริงๆมันมีหลายวิธีแล้วก็มันอาจจะต้องลองจินตนาการจริงๆชอบนานาเมื่อกี้ที่เกื้อเล่านิดนึงกลับมานิดเดียวคือ
อืม
บางทีการแก้ปัญหามันไม่ได้มาจากการที่เราต้องเป็นคนออก action ด้วยนะ
อืม
มันอาจจะมาจากการที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วมีคนยื่นมือมาให้อะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
อันเนี้ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการขอความช่วยเหลือก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
นะคะก็สำหรับ EP นี้ก็ จบไปด้วยการแก้ปัญหาก็ติดตาม EP ถัดไปนะคะได้ทาง mappa แล้วก็ Saanaksorn
ค่ะ
นะคะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ